สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุกุลขวัญบน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้จะมาเล่นจังหวะ Tango ตามที่ครูกำหนดให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และหนึ่ง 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 คุณครูเป็นไงบ้างครับ วันนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ